สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันค่ะ ก็ไปดูกันเลย นี่ เป็นพัสดุมาจากคนนี้เลย นะคะ ก็ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ IG ก็ตามนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะคะ IG นะคะ IG เราและ IG เขานะคะ ก็ส่งมาให้เรา นะคะ ก็ส่งแบบลงทะเบียน ก็ค่าส่ง18 บาทนะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลย มาตัดกันเลยค่ะ แกะตรงนี้ไปเลยเนาะ มันอาจจะไม่โดนของนะคะ ไม่แน่นะ ไม่แน่จะไม่โดนของก็ได้นะคะ ก็แกะเสร็จแล้ว มาดูกันเลย เห็นอะไรไหมอะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย เป็นดิงดอง
เปลี่ยนผ้าปะ เปลี่ยนผ้าแล้วก็ติ้วปากกาผ้า นักเรียนลงมาเลยติ้วลงมาเลย เออไปเปลี่ยนผ้าชอบเปลี่ยน
โอเคค่ะ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อมานะ ก็ทำงานอีกแล้วก็ มารีวิวต่อนะ ก็จะเป็นดิงดองนะคะ ดิงดองสีเหลืองนะ อันนี้ชื่อดองมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ชื่ออะไรไม่รู้ ดิงมั้ง แล้วว่าอาจจะไม่ใช่ชื่อดิงดอง สีเหลืองไม่รู้ชื่ออะไรนะ ทุกตัวอาจจะไม่ใช่ชื่อดิงชื่อดองเลยแหละ ก็จะมีแบบสติกเกอร์ด้วย นี่เป็นของที่สั่งนะ สั่งมานะคะ สั่งมาไม่ขายนะ สั่งมาสะสมนะคะ ก็ของแถมก็มีแค่3ชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นบัน นี้มันนิ่มมากอะมันเหมือน นี่มันกลิ่นน้ำหอม ทุกคนอยากดมไหม ดมสูดให้ชื่นใจนะคะ โอ้ยน่าจะหอมมาก ก็แสงไม่ค่อยมีแล้วอะ เป็นบันแบนนะ เห็นไหมมันแบน ต่อไปก็เป็นปังแผ่น ปังแผ่นไม่มีหน้านะ นะคะ เล็กมากสีเหลืองนะ ทีนี้สุดท้ายก็จะเป็น squishy ยางเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไม่ slow เลย ของน้องเรามัน slow แต่ทำไมอันนี้ไม่ slow โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ ก็ ถ้าใคร อยากไปซื้อของกับเขาก็ ไม่ทันแล้วค่ะตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กจะทิ้ง IG ไว้ข้างล่างเลยนะคะ ทิ้ง IG ไว้ข้างล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปนะ บ๊ายบาย